แต่วันนี้นะคะเราต้องฟังนะคะแกนนำของพวกเราในวันนี้นะคะวันนี้
รับรองไม่มีทุกข์ครับ
ผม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 ก็เรียนได้เลยว่า
เราเราใช้ตัวแทนเขาเขานิยมเขาจะให้ตัวแทน
ขึ้นได้แต่ต้องใช้เครื่องมือตัดเหล็ก ตัดโซ่ถูกต้องไหม มีโซ่มีมี
หาเขาไม่เจอ
มาให้คุณสอบปากคำที่นี่ เออ แล้วถ้าคุณเฝ้าที่นี่แล้วยืนยันได้ว่าไม่มีกองกำลังไปซุ่มโป่งเราบนตึก ไหว ซึ่งเมื่อคืนนี้ที่เห็นว่าตึกนี้ปิดไฟหลังจากที่เราเอาสปอตไลท์มาส่องนอกนั้นก็จะเปิดไฟอยู่ตลอด จนกว่าเราจะมั่นใจเพราะเอาเป็นว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าไม่เจอใครแล้วถ้ามีใครได้รับอันตรายจากตึกของคุณเนี่ยคุณรับผิดชอบไหม ด้วยลูกผู้ชายเลยนะ เออถ้า
แล้ว
ผมพันโท สิทธิพรเจริญพุทธนะครับ ครับผมชัดไหมครับ
สังเกตเห็นในช่วงเวลาที่ผ่านมามันมีเลเซอร์ที่ยิงลงมาจากตึกของคุณ มาแสวงหาเป้าเนี่ย เอ่อแล้ววันเมื่อคืนนี้เราก็เลยตั้งสปอตไลท์ส่อง ค้นหาคนใช้ไฟแล้วก็เปิดไฟอยู่ ดังนั้นเมื่อเมื่อคุณกล้ามารับผิดชอบเราก็กล้าที่จะยอมรับสิ่งที่คุณรับผิดชอบต่อหน้าชาวบ้านและก็สื่อว่าอะไรถ้ามันจะเกิด